วันนี้พบปอนะครับสปปสและกองทัพร,รมได้ทราบว่าจะมีการประชุมนะครับสรรหาบอร์ดแบงค์ชาติในวันนี้นะครับซึ่งเป็นการประชุมครั้งที่สพวกเราก็เลยนำรายชื่อของพี่น้องที่ร่วมลงรายชื่อจำนวน29,999ลายชื่อซึ่งเป็นรายชื่อล่าสุดที่ที่อัปเดตเมื่อเช้านี้นะครับ เป็นลายชื่อที่คัดค้านไม่ให้ฝ่ายการเมืองเข้ามาแทรกแซงนะครับในการสรรหาบอร์ดแบง์ชาติมายื่นต่อปองเลยขานะครับของคะกรรมการสรรหานะครับซึ่งก็เป็นเจ้าหน้าที่ของแบงก์ชาติวันนี้นะครับเพื่อแสดงให้เห็นถึงประชาชนมีความวงใจยว่าไม่ให้การเมืองเข้ามาแทรกแซงในการคัดสรรบอร์ดแบง์ชาตินะครับดังนั้นเนี่ยขออนุญ,ญาตยื่นลายชื่อพี่น้องประชาชนณวันนี้ก่อน ซึ่งวันนี้หลังจากที่ได้หารือการทราบว่ามีการเลื่อนการประชุมเป็นวันที่11นะครับดังนั้นเนี่ยวันที่11เราก็จะมาใหม่นะครับพร้อมรายชื่อที่เพิ่มมากขึ้นมาให้คุณสถิตริ่มพงพันซึ่งเป็นประธานสรรหาเราเรียกร้องให้คุณสถิตริมพงพันธเนี่ยซึ่งเป็นประธานสรนหาเนี่ยลาออกจากประธานกับการสรรหาด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าคุณสถิตเองมีมูลทินเรื่องต้องร่วมกันชดใช้ ความเสียหายแก่รัฐเมื่อปี2544จำนวนเงิน6.6มืนล้านบาทนะครับดังนั้นนี่เราเห็นว่ามันผิดฟ้าผิดตัวตั้งแต่กรรมการสรรหาแล้วนะครับดังนั้นนี่ขออนุญาตวันนี้ยื่น20,000รายชื่อให้กับกองเราขาเป็นเจ้าหน้าที่ของแบงค์ชาตินะครับเพื่อน,นำเสนอที่ประธานสรรหาต่อไปนะครับก็าาวันนี้ ทางคอปทกอทงทัพรทมและสปสเนี่ยเราติดตามเรื่องของการแต,งต่งตั้งบอดแบงชาติและเข้าใจว่าที่ผ่านมานายกตีคุณไพโรจน์านเนี่ยก็มีความขัดแย้งกับแบงค์ชาติมาโดยตลอดนะครับจากการท่าทีก่อนที่จะมาเป็นนายกในตอนที่ได้พูดที่พักเพื่อไทยก็มีความชัดเจนว่าพยายามจะมีการแทรกแซงเรื่องของการเข้ามาบริหารงานในแบงค์ชาติดังนั้นเนี่ยเรื่องนี้พวกเราเห็นว่าเราไม่ควรให้การเมือง เข้ามาแทรกแซงในการแต่งตั้งบอร์ดแบงค์ชาตินะครับนี่ประเด็นที่1ประเด็นี่งคือว่าเรามีข้อสงสัยในประธานสรรหาคุณสถิตลิมพงพันธ์นะครับคุณสถิตลิมพงพันธ์เคยถูกศาลฎีกาสั่งให้ร่วมชดใช้ความเสียหายแก่รัฐ6.6หมื่นล้านบาทตอนนี้มีการแก้สมประทานเพื่อให้กับบริษัทเอเเมื่อปี2544ดังนั้นเนี่ยบุคคลที่มีมลทินแล้วถูกศาลสั่งให้ร่วมชดใช้ความเสียหายแก่รัฐ จะมาเป็นประธานรกรรมาการสรรหาเกี่ยวกับบุคคลที่ต้องบริหารด้านการเงินการคลังของประเทศผมคิดว่าไม่มีความสง่างามซึ่งเรื่องนี้เราเคยยื่นหนังสือทักท้วงไปยังนายกมงตีเรียบร้อยนะครับว่าให้นายกมงตีได้ทบทวนการแต่งตั้งประธานคณะกรรมการสรรหาคือคุณสถิตริมพงพันธเราเรียกร้องให้คุณสถิตริมพงพันเนี่ยแสดงสปิริตด้วยการลาออกจากประธานคณะกรรมการสรรหาวันนี้ก็ตั้งใจมาเพื่อทำเพื่อยื่นหนังสือและแสดงเจตจำนงให้คุณสถิตลาออก แต่เนื่องจากวันนี้มีการเลื่อนประชุมไปเป็นวันที่11นะครับดังนั้นเนี่ยเราจึงยื่นรายชื่อ2,999ลายชื่อ, 20, อซึ่งพี่น้องได้ร่วมกันลงชื่อคัดค้านไม่ให้การเมืองแทรกแซงอบอร์ดแบงชาตินี่ยฮะมาให้กับทางกองเลขาเพื่อยื่นตอบคณะกรรมการว้เสียก่อนนะครับวันที่11เราก็จะเดินทางมาอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่ามีการนัดหมายการประชุมวันที่11พฤศจิกาที่จะถึงนะครับดังนั้นเนี่ยวันที่11 เราจะเดินทางมาพร้อมกับพี่น้องประชาชนในการที่จะแสดงเจตจำนงว่าให้คุณสถิตริมพงพันลาออกจากประธานข้ามการสรรหาเป็นข้อแรกข้อที่สองคือไม่ให้การเมืองเข้ามาแทรกแซงการแต่งตั้งบอร์ดแบงค์ชาติก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ที่ที่จะนําไปสู่การถมมุมเหมือนกันนะครับก่อนหน้านี้เราเคยทักท้วงมาแล้วแล้วก็เคยยื่นหนังสือไปยังนายกกับคณะมนตรีเมื่อการประชุมคลรมอครั้งที่แล้วนะครับตอนนี้ฝ่ายกฎหมายของเรา กำลังดาเนินการในการที่จะยืน่นเพื่อที่จะหาช่องทางในการยื่นสารน้านูนคล้ายๆายกรณีของคุณพิชิตเชื่อบานนะครับพีแต่ว่าครั้งนี้เราทักท้วงไปยังนายยงตีในฐานะผู้ประคับประชาสูงฎุดไม่ใช่แค่ล้ำตีขังการแต่งต,ตั้งประธานการสรรหาเนี่ยเป็นหน,หน้าที่ของล้ำตีขังแต่เราทักท้วงไปยังผู้นำฝ่ายบริหารไปนะครับก็ใช้เวลาอีก15วันนะครับหลังจากนี้ก็คงอีกอีกหนึ่งอ,อาทิตย์ถ้ายังนิ่งเฉยยังไม่ทบทวนเรื่องนี้ ก็จะเป็นช่องทางในการที่ต้องยื่นสามนูนต่อไปเพราะกรณีที่มีความตั้งใจจะล็อกสเปคให้คุณกิติรัตน์นรนนองซึ่งมีความใกล้ชิดกับฝ่ายการเมืองแล้วก็เป็นประธานที่ปรึกษาอดีตนายงตีคุณเจฐทันวีสินไปเนี่ยนะครับอดีตก็เคยทํางานกับพรรคเพื่อไทยพรรคไทยรักไทยกันมาเนี่ยผมคิดว่ากรณีเช่นนี้เป็นความชัดเจนนะครับโดยชัดเจนว่าฝ่ายการเมืองพยายามแทรกแซงโดยเอาคุณกิติรัตน์นรนองเข้ามามาเป็นประธานบอร์ดแบงค์ชาติ แน่นอนแล้วครับว่าถ้าการเมืองเข้ามาแทรกแซงแบงก์ชาติได้นะครับนโยบายของฝ่ายรัฐก็จะสามารถควบคุมการทํางานการเงินการคลังของประเทศได้ให้เป็นในทิศทางเดียวกันที่ผ่านมาเนี่ยผู้ว่าแบงก์ชาติพยายามทักท้วงเรื่องของการบริหารการเงินรัฐบาลมาโดยตลอดนะครับดังนั้นอ่ะเมื่อการเมืองเข้ามาแทรกแซงแบงก์ชาติได้ทิศทางการเงินการคลังของประเทศก็จะเป็นไปตามฝ่ายบริหารไปหมดนะครับดังนั้นเนี่ยความมั่นคงทางการเงินก็จะไม่เกิดขึ้น วันที่11ก็จะมาติดตามอีกรอบหนึ่งแต่เข้าใจว่ายังมีเวลาในการติดตามเรื่องนี้นะครับแต่ถ้าเป็นเหตุผลว่ามีการเคาะให้คุณกิตรัตน์นนละนองมาเป็นประธานบอร์ดก็จะเป็นเหตุผลหนึ่งที่พี่น้องประชาชนไม่พอใจนะครับนะครับคือเราไม่ได้ไม,ไม่ไม่ได,ไได้ไม่ได้บอกว่าต้องใครต้องมาเป็นเพียงแต่ว่าถ้าเป็นบุคคลที่มีความเหมาะสมและไม่ถูกการเมืองแทรกแซงบุคคลนั้นถ้าผ่านขั้นการสรรหาก,ก็ยินดีเพียงแต่ว่าเราก็ตั้งข้อสังเกตถึง คำการสรรหาด้วยซ้ำว่า,ว,าว่าถูกล็อกสเปคมามาก่อนหน้านี้มีความรู้ทางด้านการเงินการคลังของประเทศและไม่มีความมีสายสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับพรรคการเมืองเป็นกรณีพิเศษนะครับผมก็บุคคลอื่นมีมีคุณสมบัติแบบนี้เยอะพอสมควรนะพรุ่งนี้คอบอจะมาทักท้วงนะครับมาติดตามกรณีที่นายกนตีเร่งพิจารณาให้มีการนำผลประโยชน์ในพื้นที่ทางทะเลเขตพื้นที่ทับซ้อน ขึ้นมาใช้ก่อนที่จะมีการเจรจาเรื่องเขตแดนเราเห็นว่ากรณีพ barrier, ื้นท anyway> ี่ทับซ้อนเนี่ยควรจะมีการพูดถึงดินแดนเสียก่อนก่อนที่จะนําผลประโยชน์ขึ้นมาใช้นะครับซึ่งถ้านําผลประโยชน์ขึ้นมาใช้มันจะสุ่มเสี่ยงทําให้เป็นข้ออ้างในการเสียดินแดนซึ่งแน่นอนว่าทุกคนห่วงใยเรื่องกอะกูดนะครับดังนั้นเนี่ยพรุ่งนี้คอปทสปปสและกองทัพทำก็จะมาแสดงพลังคน ลั่งชาติตามที่รองนายอมนตรีคุณภูมิธรรมวิชัยชัยรัมตีกับาผมเนี่ยกล่าวหาว่าคนที่รักษาดินแดนเป็นคนข้างชาติดังนั้นเนี่ยพรุ่งนี้เป็นกิจกรรมรวมพลคนข้างชาติรักษาอธิปไตยของชาตินะครับก็จะเดินทางมาที่ทำเนียบรัฐบาลตั้งแต่10โมงปุนต้นไป